คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับกับการดำเนินงานของสมาชิกวุฒิสภานะครับกับการช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในการสร้างฝายครับที่จังหวัดลำปางกับฝายบ้านนาบ้านไร่ฝายหนึ่งนะครับที่ชาวลำปางนั้นภาคภูมิใจในการที่มีน้ำกินน้ำใช้และครับแล้วก็น้ำที่ช่วยเหลือด้านการเกษตรจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันครับ
มันน้ำมันอุดมสมบูรณ์นี่การเกษตรนี่เขา ทำเป็นปลูกถั่วถั่วลิสงอะไรอย่างเนี้ย
ดีใจไหมวันนี้มีฝายแล้ว
เออดีใจแต่ยังยังดีใจบ่แต่เนี่ยเพราะว่ามันยังบ่ ยังบ่สำเร็จเนี่ย เพราะว่ามันยังรั่วมันซึมอยู่
นี่คือเสียงและรอยยิ้มแห่งความดีใจของชาวบ้านแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ที่จากเคยประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค การสร้างฝายในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน โดยเริ่มต้นจากการสำรวจและกำหนดจุดในการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ที่คุ้มค่าที่สุดเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่
สิ่งที่เห็นเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อมีแหล่งน้ำแล้วนะครับต้นน้ำก็จะต้องมีป่าก็เป็นการอนุรักษ์ป่าไปด้วยโดยอัตโนมัติในฤดูแล้งเมื่อมีน้ำก็ป้องกันไฟป่าด้วยได้เช่นกันสิ่งที่ตามมาก็คือพ่อแม่พี่น้องรู้ว่าต้องช่วยกันรักษาป่า อันนี้เป็นประโยชน์มากนะครับสิ่งเหล่านี้ พี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ฝายหลวงแห่งนี้นะครับก็เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ บ้านนาบ้านไร่นะครับบ้านสุขสวัสดิ์นะครับและบ้านดงชัยซึ่งเห็นความสำคัญของน้ำนะครับ เดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีมีฝายซึ่งสมัยเกิดสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับสมัยท่านคึกฤทธิ์เป็นรัฐบาลแล้วก็ได้รับงบประมาณมาก่อสร้างเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านแถวนี้พื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์เนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าไร่นะครับแต่ปรากฏว่าฝายแห่งนี้เนี่ยก็ได้เกิดชำรุดทรุดโทรมตามห้วงกาลเวลาซึ่งตรงนี้ทำให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยกันทำฝายหลวงขนาดใหญ่แห่งนี้ขึ้น
จะช่วยฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำเพื่อให้สิ่งแวดล้อมกลับคืนสู่สมดุลและสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ระบบนิเวศเป็นการสนับสนุนการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน
พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับน้ำคือชีวิตนะครับดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วก็จะต้องมีน้ำขณะนี้ พี่น้องประชาชนก็จะมีความยั่งยืนในชีวิตความเป็นอยู่น้ำกินน้ำใช้น้ำการเกษตรนะครับจะอยู่ได้มีผลผลิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีดังนั้นวันนี้พี่น้องประชาชน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันถูกแล้วนะครับเพื่อความมั่นคงในชีวิตของตัวเองที่เป็นอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ
ไปด้วยมิตรไมตรีปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร